คิดหลาย
คิดเดคิดฮอดผู้บ่าวจากกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา
สวัสดีครับท่านที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็มาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หน่วยนี้ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่มีมานานแล้วนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยที่เก่าแก่มีมานานนะครับ มีตั้งแต่สมัยที่ฉายด้วยระบบฟิล์มนะครับ จนปัจจุบันนี้เปลี่ยนมาใช้ระบบดิจิตอลแล้วนะครับ หน่วยนี้ก็คือพรรณลาภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงขนาดเล็กนะครับ มีจอก็ไม่ใหญ่นะครับ ประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ ซึ่งในหน้างานปีนี้นะครับ ก็ยังรับจัดฉายภาพยนตร์อยู่นะครับ เปลี่ยนมาเป็นระบบดิจิตอลแล้วนะครับ ฝากถึงแฟนๆ เอฟ ซี หนังกลางแปลงนะครับ ที่อยู่ในเขตร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้พรรณลาภาพยนตร์ยังอยู่นะครับ หลายๆท่านก็คงจะเคยชมนะครับ ตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ ที่ฉายด้วยระบบฟิล์มนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ทางทีมงานพรรณลาภาพยนตร์ก็ยังรับงานอยู่นะครับ เป็นระบบดิจิตอลที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ มีหนังทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ ไปคอยต้อนรับชาวพี่น้องที่อยู่ในเขตร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับสำหรับแฟนๆนะครับที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงนะครับ ก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามนะครับ หรือติดต่อว่าจ้างกันได้เลยนะครับสำหรับพรรณลาภาพยนตร์ ซึ่งเบอร์โทรติดต่อนั้นทางช่องก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นธรรมเนียมนะครับ เราแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงทุกหน่วยในประเทศไทยนี้นะครับ เราจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้ช่องให้นะครับ เลื่อนลงไปก็จะเจอนะครับ เบอร์โทรติดต่อหน่วยแต่ละหน่วยในประเทศไทยนะครับ ที่ทางช่องเราแนะนำมาจะทำเป็นเรื่องราวหรือนำมารีวิวกันคร่าวๆนะครับสำหรับภาพประกอบแล้วก็คลิปบางส่วนนะครับ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางพรรณลาภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่เราได้นำภาพมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแฟนๆ เอฟ ซี หนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่ช่องเรานำเสนอก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ